สวัสดีค่ะ วันนี้ BrickBANG ปิ๊งกลับมาแล้วกับ Minifig Review อีกครั้งนะคะ เนื่องจากที่เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้เรามีเวลาอยู่บ้านเนาะแล้วเราก็รื้อของค่อนข้างเยอะก็เลยเจอมินิฟิกที่อยู่ในคลัง <laughs> ของตัวเองเนี่ย แล้วก็อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตอนเรื่อง Batman Comic Con
Batman? What are you doing? You're completely outnumbered here. Are you nuts?
ซึ่งเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนว่า Comic Con เนี่ยนะ ปกติเวลาเขาจัดเนี่ย มันก็แล้วแต่เลยว่าในปีนั้นเนี่ยเลโก้เขาจะทำเซต Exclusive อะไรออกมาแจกบ้างนะคะ แล้วก็เท่าที่บิงดูมาแล้วเนี่ย ตามข้อมูลตั้งแต่ปี 2008 Batman เนี่ยมีการออกเซต ใน Comic Con มาแล้ว 7 ชุด แต่วันนี้เราจะมาพูดแค่ตัวที่เป็น Exclusive Batman Exclusive ของ Comic Con น่ะมีทั้งหมด 3 ตัว แต่ว่าปิงอ่ะจะพูดแค่ 2 ตัว เพราะว่า <laughs> ตัวแรกของปี 2011 ที่มันออกที่นิวยอร์ก Comic Con กับซานดิเอโก Comic Con เนี่ย ปิงยังไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ายังทำใจไม่ได้ ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึง 2 ตัวนี้ซึ่งเป็น Exclusive Minifig ของ Batman ที่ออกที่ SDCC นะคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกคืออันนี้ Batman of Zur-En-Arrh ออกมากับ SDCC ปี 2014 เป็น Exclusive เดี๋ยวบิงแกะให้ดูนะขอให้ดูข้างหลังก่อน ก็มาแบบนี้เลย นะคะ คือ Batman of Zur-En-Arrh เนี่ย เป็น แบทแมนที่อยู่ในอีก universe หนึ่งกับแบทแมนจริงนะ คือเขาเป็นแบบ alien scientist ที่แบบเขา monitor action การกระทำของแบทแมนในโลกจริงทุกอย่าง แล้วเขาก็เหมือนอยากจะเป็นแบทแมนในโลกของเขาเองนะคะ เรียกได้ว่าชุดเนี่ยเป็นชุดที่แปลกมากเลยค่ะสำหรับโลกนั้นก็คือตัว cape ตัวหัวแบทแมนแล้วก็ตัวชุดกางเกงเนี่ยเป็นสีม่วง แล้วก็ตัวเสื้อเป็นสีแดง แล้วก็มีถือไม้เบสบอลซึ่งเป็นอาวุธของ Batman of Zur-En-Arrh ในโลกนั้นนะคะ เดี๋ยวบิงถอดหัวให้ดูนะ ในส่วนหัวเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่สองหน้าคือหน้ายิ้มแบบนี้กับอีกหน้านึงเนี่ยเป็นหน้าแบบ โกรธ in action แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวใส่หัวกลับเข้าไปกันนะ นี่แบบ หน้าโกรธ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้าง special เลยนะ เพราะว่า Batman of Zur-En-Arrh เนี่ยตรงตาของสัญลักษณ์ไม่เหมือนกับแบทแมนปกติ เพราะว่ามันจะแบบดูแบบ มีแฉกแบบรุนแรงกว่านะคะ คือถ้าถามว่าราคาตอนนี้ Batman of Zur-En-Arrh อยู่เท่าไหร่ พบว่าราคาเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท นะ เริ่มต้นก็ถ้าใครสนใจเป็นแฟนคลับแบทแมนตัวจริงก็ลองไปดูกันได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่พิเศษมากจริงๆนะคะ โอเค ตัวถัดไป Zebra Batman ซึ่งเพิ่งออกมาที่ SDCC 2019 ปีที่แล้วนะคะ ตัวเนี้ย background ของ Zebra Batman คือเป็นตอนหนึ่งที่แบทแมนกับโรบินเนี่ย ไปสู้กับ Zebra Man ซึ่ง Zebra Man เนี่ยก็เป็นผู้ร้ายในเรื่องแบทแมนนะ แล้วก็ <laughs> ทั้งตัวเนี่ยเป็นลาย zebra ลายม้าลายทั้งตัว แล้วปรากฏว่าแบทแมนเนี่ยได้ไปโดนพลังจากเครื่องมือ machine ของ Zebra Man มา ตัวเองก็เลยกลายเป็นลายม้าลายทั้งตัว แล้วก็กลายเป็น Zebra Batman แล้วก็มีพลังเหมือนแบบ Zebra Man มาต่อสู้อยู่พักหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งข้างหน้าข้างหลังอะเป็นลายม้าลายทั้งตัวเลยแบบนี้ แล้วบนหัวก็มีลายม้าลายต่อด้วยนะ ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะคนแบบบ่นเยอะมากเลยว่าไม่ชอบเลยเนี้ยแบบไม่เห็นเหมาะสมเลยจะเอามาทำเป็น Exclusive แต่มินคิดว่ามันก็การที่เป็น Comic Con Exclusive มันก็มีลายแปลกๆมาบ้างก็ดีนะคะ หัวก็จะเป็นสีขาวเลย หน้ามีสองหน้าคือหน้าบูดแบบเนี้ย กับหน้าโกรธนะคะ แล้วก็พอใส่หมวกเข้าไปก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ปิ๊งไปเช็คราคามาแล้วใน Bricklink เหมือนกันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ราวๆ 10,000 บาทเริ่มต้น ก็ถ้าถามว่าสำหรับการเป็น Minifig Exclusive ของ Comic Con เนี่ย ราคายังจับต้องได้ไหม ก็เรียกว่ายังจับต้องค่อนข้างได้ ถ้าใครที่เป็นแฟนแบทแมนแล้วก็อยากสะสมเพิ่มเติมเนี่ย ปิงก็แนะนำว่าให้รีบซื้อซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก่อนที่ราคามันจะขึ้นไปเหมือนตัวนี้นะ ก็ลองดู ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า Comic Con เนี่ยจะมี minifig Exclusive ที่เป็นแบทแมนแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆหรือเปล่า ปิงเป็นแฟนแบทแมนมากนะ แต่ว่าไม่ได้รู้เรื่อง comic DC หรือว่าเรื่องแบทแมนที่เป็นการ์ตูนลึกขนาดนั้น ถ้าเกิดว่ามีใครที่เป็นแฟนตัวจริงจริงๆ แล้วรู้เรื่องเกี่ยวกับ Zebra Batman แล้วก็ Batman of Zur-En-Arrh แบบลึกซึ้งเนี่ย ก็ช่วยมาบอกปิงด้วยนะคะ เราจะได้มีเป็นการแชร์ความรู้แชร์แบบเรื่องราวกันเนาะสำหรับแฟนพวกแฟนๆ ยังไงวันนี้ก็ BrickBANG มาเล่าให้ฟังเท่านี้ เดี๋ยวไว้มีมินิฟิกก็จะมารีวิวอีก วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย